ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เกษตรเพื่อชีวิตกับคุณครูไพโรจน์นะครับ ก็จะพาทุกท่านมาดูแปลงมันนะครับ <coughs> มันแปลงนี้นะครับ พันแปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่ง ก้านก็จะไม่เหมือนกับเจ็ดสองแต่ว่า ก็ขนตางอนเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า ก้านไม่เหมือนกับเจ็ดสองนะครับ เจ็ดสองก็เป็นพันธุ์ที่ พัฒนามาจากแปดหนึ่งนี่แหละครับ แปลงนี้ผมใส่ แปดหนึ่งทั้งแปลงนะครับแต่ก็มีปนมาอยู่มี มีห้วยบงปนมาอยู่ ครับ มีห้วยบงปน นะต้นนี้แหละนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเราค่อย คัดอีกทีนะครับ มันแปลงนี้นะครับปลูกเมื่อวันที่สิบแปด สิบแปดกับสิบเก้าเมษายนนะครับอายุก็ สองเดือนเต็ม นะครับสองเดือนเต็มๆมาดูต้น ต้น มันนะครับ ก็โตพอสมควรขนาดผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ยังต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์จริงๆก็ท่วมหัวนะครับ ท่วมหัวตัวนี้ก็ ตรงนี้ก็ประมาณ เสมอจมูกนี่แหละนะครับ มีพาทุกท่านมาดูวันนี้มา เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้านะครับรอบ ตามร่องนะครับ ก็มี กำลังเป็น ใบด่างใบด่างๆอย่างนี้นะมันเป็นเหมือนกับ มีแมงนะครับเป็นผมว่าเป็นแมงมุมเล็กๆนะครับก็เดี๋ยวจะเอายามาพ่น นะครับตอนที่ เดี๋ยวสงสัยจะต้อง เอาเอายา พ่นคุมต้นไว้นะครับไม่ให้ต้นขึ้นสูงนะครับ เพราะว่ามันสูงเกินไปแล้วก็มันอาจจะทำให้มันเลี้ยงต้นเกินไปไม่มีหัวนะครับ ก็ต้อง ดูแลเอา นะครับแล้วก็อาจจะใส่ระเบิดหัวตัวนี้ ครั้งที่แล้วผมไปเอผมมา พ่นทางใบนะครับใช้ โฟร์ ที พ่น ไปครั้งเดียวเองนะครับแล้วก็ ใส่ปุ๋ยรองพื้นนี่ ไว้ตั้งแต่ ก่อนยกร่องนะครับ ตั้งแต่ก่อนยกร่อง ก็ ถือว่า เป็นแปลงที่เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็ขึ้นมาหนาพอสมควร เดินไปใช้เครื่องตัดหญ้าตัดตามร่องนี่เดินลำบากเลยนะครับ เดินแทบไม่ได้เลย ตรงนี้ก็หัวก็กำลังจะ กำลังจะ น่าจะ เริ่ม สะสมอาหารที่หัวแล้วนะครับ ดินแตก เยอะเลยนะครับ ดินแตกเป็นร่องใหญ่ นี่ก็ เป็นแปลงที่อยู่กลางหมู่บ้านนะครับมัน พ่นยาฆ่าหญ้าไม่ได้นะครับผมก็เลยไม่ได้พ่น พาทุกท่านมาดูว่า อายุ มันสำปะหลังผ่านไปสัก สองเดือนนะครับ สองเดือนเต็มๆนะครับ ถ้ามีแปลงอย่างนี้สัก ยี่สิบไร่นี่รวยเลยนะครับ ก็ลองดูว่าคอยดูผลผลิตว่ามันจะได้เยอะ มากน้อยแค่ไหน นะครับตอนนี้ปีที่แล้วผมใส่ แปลงนี้ใส่ ห้วยบง นะครับมันก็มีปนมา ก็ยังมีปนมาห้วยบง ก็เลย แปลงมาเป็น เปลี่ยนมาเป็นแปดหนึ่งนะครับ ทุกท่านที่ใครที่ได้ติดตาม เพจ Facebook แล้วก็ ช่อง YouTube ของผมนะครับก็ คงจะรู้นะครับว่า วิธีการเตรียมดินวิธีการ ใส่ปุ๋ยอะไรยังไงก็ได้อธิบายตาม คลิปก่อนๆนะครับได้ได้ อธิบายให้ทุกท่าน ได้ฟัง นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นดินสภาพพื้นที่ของแต่ละ บริเวณไม่เหมือนกันนะครับก็เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ประยุกต์ใช้ ให้มัน เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของเรานะครับ ก็มีวัชพืชขึ้นพอสมควรอยู่เพราะว่ามันไม่ได้ฉีด แต่ว่า ก็ไม่เป็นปัญหาครับเดี๋ยว ว่างๆก็จะมาถอนเอาหรือว่า ปล่อยไว้มันก็คงจะไม่มีปัญหาแล้วแหละมัน ต้นมันสำปะหลังขึ้นคุมหมดแล้ว นะครับ ก็ ยุงก็เยอะพอสมควรนะครับนี่ วันนี้วันหยุดก็เลย มาดูแปลงมัน แล้วก็ ทำความสะอาดร่องมัน เพื่อที่จะ อาทิตย์หน้าก็จะหา ยามาพ่นระเบิดหัวนะครับ ตรงนี้ก็ สูงอยู่ เสมอหัวเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็แค่พาทุกท่านมาดู ช่วงนี้ก็คงจะ ถ้าไม่อยู่ป่ามันก็อยู่ ทุ่งนานะครับ นาก็ยังซ่อมยังไม่เสร็จ อีกนาหนึ่งนะครับนา ที่ถ่ายคลิปเมื่อวานซ่อมเสร็จแล้วส่วนหนึ่ง นะครับก็ ไม่เป็นไรแล้วค่อย ซ่อมไปเรื่อยๆก็มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ก็ต้องดูแลแล้วก็ถอนหญ้า เพราะว่าไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับหลายคนบอก ทำไมมันไม่มีหญ้านะ ก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับแต่ว่าการการจัดการเรื่องของการเตรียมดิน นะก็ เตรียมดินให้มัน กลบหญ้า ให้มันตายไปนะครับดังนั้นก็แปลงหนึ่งของแปลงที่นาก็มีวิธีการ ทำอีกแบบหนึ่งมันก็ มีวิธีการจัดการอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ นะครับสำหรับแปลงมันของตัวเองครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ นะครับติดตาม ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรมากมายเพราะช่วงนี้ก็ กำลังยุ่งๆอยู่หลายอย่างนะครับ ทั้งกำลังเปิดเทอมกำลัง เร่งทำงานนะครับ นี่เดินเอาเครื่องตัดหญ้าเข้ามาเดินลำบากเลย ก็ ถือว่าสวย นะครับใครมาเห็นก็ บอกว่า มันสวยเกิน นะครับแต่ว่าก็ มี เริ่มมี แมลง นะครับที่กินอยู่ใต้ใบแล้วก็ทำให้ใบด่างลักษณะอย่างนี้ครับ เดี๋ยวก็เอายามาพ่นนะครับ ไม่รู้ว่า ยามันมีตัวยาอะไรบ้างบ้านผมเขาขายมีแต่ ช็อตเด็ดหรือว่า ที่เด็ดนั่นแหละนะครับ ชื่อยี่ห้อก็เอามาพ่นก็หายอยู่ แต่ต้อง มาพ่นช่วงเย็นนะครับช่วงค่ำๆ พ่นเพราะว่าแมงมันน่าจะออกตอนกลางคืน ตอนนี้ก็ถ้า แต่ถ้าฝนตกมันก็ไม่เป็นไรตัวนี้มันห่างฝนห่างนานแล้ว นะครับ ไม่ตก ตกก็ไม่พอที่จะเปียกนะครับก็แค่ดินเปียกก็ พวกแมงอะไรต่างๆมันไม่ ย้ายหนีหรือว่ามันไม่ตายไปนะครับ ต้นพืชก็ สู้แมงไม่ได้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์